ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการพระนครร้อนใจนะคะกับดิฉันนยาและคุณจิรวรรณวันนี้กับบรรยากาศงานวันลอยกระทงค่ะ
ค่ะหลายๆพื้นที่นะคะคึกคักมากเลยโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละ
ค่ะ
ที่ ในปีนี้เนี่ยได้ลอยกระทงกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตานะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยน้ำท่วมใหญ่ไปนะคะกรุงเทพมหานครก็เลยลอยกันหน้าบ้านนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ปีนี้ก็ได้มีการลอยกระทงตามเต็มเต็มรูปแบบนะคะในหลายๆพื้นที่ก็เชื่อว่าทั้งในกรุงเทพมหานครรวมทั้งในเมืองต่างๆของประเทศไทยวันนี้ก็คงจะมีบรรยากาศที่คึกคักนะคะแต่ก็แต่ก็อยากจะให้
ค่ะ ค่ะ
มีการลอยกระทงกันตามขนบธรรมเนียมประเพณีมากกว่านะคะ
ค่ะและในปีนี้นะคะประสบนิกรชาวไทยเราก็ได้มีความปลาบปลื้มนะคะหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะเสด็จพระราชดำเนินณลานพระพลาประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะคะสถาบันการแพทย์สยามมินตราธิราชนะคะบริเวณท่าน้ำสิริราชค่ะในหลวงท่านก็ได้ทรงลอยพระประทีปนะคะมีประชาชนเฝ้ารับเสด็จอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับพระประทีปที่เป็นกระทงนะคะก็ทำจากดอกไม้สดตกแต่งตามสีวันพระราชสมภพ แล้วก็ฐานก็ทำจากหยวกกล้วยประดับด้วยใบพระพลึงที่พับก้านจนเป็นรูปกลีบดอกบัวภายในประดับด้วยดอกไม้ที่มีสีสันและเครื่องทองน้อยพุ่มพุ่มสามนะคะ ธูปเงินเทียนทองกับกระทงทำจากขนมปังนะคะตกแต่งเป็นรูปดอกบัวเหมือนกันทั้งนี้นะคะก็มีประชาชนจำนวนมากที่มารอจับจองที่นั่งบริเวณใต้อาคารเฉลิมพระเกียรติและเส้นทางรถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนผ่านค่ะสำหรับบริเวณใต้สะพานพระรามแปดฝั่งธนบุรีซึ่งเป็นสถานที่จัดงานลอยกระทงของกรุงเทพมหานครเองตอนนี้ก็เต็มไปด้วยสีสันและก็ความคึกคักนะคะมีงานต่างๆมีกิจกรรมมากมายพร้อมทั้งการดูแล ความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะ
ค่ะในส่วนของกิจกรรมของโรงพยาบาลสิริราชนั้นนะคะก็มีตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วค่ะทั้งการประกวดขบวนแห่นางนพมาศการแสดงอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและริ้วขบวนของนักศึกษาแพทย์และพยาบาลอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ วันนี้เราจะพาไปสำรวจพื้นที่หลายๆพื้นที่ที่เขาจัดงานลอยกระทงกันนะคะวันนี้ เบาๆหน่อยนะคะเป็นสีสันของงานลอยกระทงในพื้นที่พระนครอย่างกรุงเทพมหานครนี้นะคะก่อนที่จะไปไล่เรียงดูในแต่ละพื้นที่ว่าเขามีบรรยากาศความคึกคักแค่ไหนคุณจิรวรรณคะ
ค่ะ ค่ะ
เราไปไล่ดูตั้งแต่มาตรการของการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะรวมทั้งการดูแล เรื่องของการป้องกันนะคะในส่วนของค่านิยมที่ผิดๆด้วยที่คนมักจะดื่มเหล้านะคะและจนเกิดความคึกคะนองและนำไปสู่เรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยจนทำให้เกิด
ค่ะ
ยอดสถิติเพิ่มมากขึ้นเขาบอกว่าลอยกระทงก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่มีผู้เสียชีวิตมากขึ้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วก็มีผู้ที่ดื่มสุรานะคะ
ค่ะ
รองจากเทศกาลสงกรานต์แล้วก็ปีใหม่เลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำรวจนครบาลแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวตำรวจน้ำนะคะ
ค่ะ
ก็ได้ร่วมกันกำหนดมาตรการนะคะอำนวยความสะดวกแล้วก็รักษาความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวในเทศกาลลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนพร้อมทั้งกำชับการปฏิบัติให้เจ้าหน้าที่ระดมตรวจตรา ตรวจขันนะคะดูแลป้องกันและปราบปรามเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวไม่ให้กระทำการที่เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายอาทิเช่นการจำหน่ายประทัดจีนทุกชนิดนะคะฝ่าฝืนก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ห้ามจุดพลุหรือว่าดอกไม้เพลิงในชุมชนในย่านมหรสพเพื่อป้องกันการเกิดอันตรายกับบุคคลอื่นนะคะแล้วก็ห้ามมีการดื่มสุราเพราะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันรวมไปถึงการเกิดอุบัติเหตุด้วยซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะคะได้กำชับการปฏิบัติงานอย่างเข้มงวดกวดขัน
ค่ะ
และสุดท้ายนะคะก็ป้องกันการพกปืนนะคะในที่สาธารณะและปัญหาอุบัติเหตุทางน้ำด้วยค่ะ
ค่ะก็เป็นการระดมกำลังส่วนที่กำลังระหว่างเจ้าหน้าที่กองบังคับการต่างๆนะคะวันนี้ก็นำโดยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ ก็ไปร่วมกับทางตำรวจท่องเที่ยวนะคะพลตำรวจตรีรอยอิงคะไพโรจน์ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวพลตำรวจตรีบุญสืบภัยเพื่อน ผู้บังคับการตำรวจน้ำร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างที่บอกตำรวจน้ำนี่โดยตรงเลยนะคุณจิรวรรณคะ
ค่ะ
พื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเป็นจุดเน้นพิเศษที่ทางเจ้าหน้าที่นะคะจะต้องให้ความเข้มงวดกวดขันในการเข้าไปดูแล อย่างเช่นในส่วนของเอเชียทีคโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็จะตรงนั้นก็จะมีทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติออกมาเที่ยวในช่วงกลางคืนแบบนี้นะคะวันนี้ยังดีที่ฝนไม่ตกนะคุณจิรวรรณคะเพราะฉะนั้นไม่เพราะ
ค่ะ อืม ตกไปตอนเช้าแล้วค่ะ
ตกไปตอนเช้าตกทั้งวันจริงๆนะคะ
ใช่
ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำที่เห็นในภาพกำลังจะต้องมีการดูแลอย่างใกล้ชิดมากสักหน่อยโดยเฉพาะบริเวณจัดงานลอยกระทงเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยกลุ่มประชาชนโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ค่ะ
ให้มีความปลอดภัยด้วยค่ะ
นอกเหนือจากนั้นนะคะเรื่องของการจัดการจราจรทางตำรวจจราจรเขาก็ได้วางกำลังนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่าห้าร้อยนายลงพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจรร่วมกับสถานีตำรวจนครบาลในท้องที่นั้นๆด้วยนะคะโดยทางพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยนะคะผู้บังคับการตำรวจจราจร
ค่ะ
บอกถึงมาตรการดูแลความปลอดภัยทางถนนในวันลอยกระทงนะคะเบื้องต้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่มีการจัดงานเทศกาลลอยกระทงนั้นมี หก จุดใหญ่ๆนะคะที่มีการจัดงานกันไม่ว่าจะเป็นสะพานพระรามแปดฝั่งธนบุรี
ค่ะ
อุทยานเบญจสิริสวนสันติชัยปราการ
ค่ะ
เชิงสะพานพระรามเก้าทั้งฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรีสวนลุมพินีและที่บึงลำพังพวยในพื้นที่เขตบึงกุ่มนะคะซึ่งจุดนี้จะมีการปิดถนนศรีบูรพาทั้งเส้นเพื่อจัดงานโดยคาดว่าการจราจรตั้งแต่ในช่วงเย็นวันนี้นะคะการจัดงานทั้งหกจุดก็จะส่งผลกระทบกับการจราจรโดยรอบซึ่งก็ส่งผลกระทบไปแล้วนะคะตั้งแต่ช่วงเย็นๆเลยก็เลยจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเต็มเลยนะคะห้าร้อยนายเพื่ออำนวยความสะดวก
ค่ะ ค่ะ